สวัสดียามเช้าครับนะฮะตอนนี้เวลา แปดโมงกับ ยี่สิบเจ็ด นาทีครับผมตรงกับวันพฤหัสที่ ยี่สิบ นะครับ เรามา planning trade ทองคำกันจ้า ไปที่ day trade เลยครับ <coughs> อ่า day trade ครับแท่งเทียนเมื่อวานนี้จบเขียวนะครับนะฮะจบเขียวนะจบอยู่ที่นะครับโซนนะฮะ base พอดีนะครับ drop base นะตรงนี้พอดีเลยนะครับนะ มอง buy ไหมนะครับ ก็แน่นอนนะครับ มันก็ต้องมอง buy นะ แต่ว่าไม่ให้ buy ตอนนี้นะครับนะฮะทีนี้ก็ เนื่องด้วยนะครับ ตลาดอยู่ในโซน base นะครับนะ break out นะครับ ก่อนจะขึ้นไปเนี่ยนะครับนะจะต้องกลับมาก่อนนะครับนะกลับมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น base daily base ตรงนี้นะครับ ราคาที่ผม sell ไว้ตรงนี้พอดีแล้วเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้เราได้วิเคราะห์ไปนะครับ แท่งเทียนจบแดงมีแรง sell นะครับ ถอดไส้สูง การถอดไส้เยอะอย่างนี้นะครับ ก่อนที่มันจะลงต้องขึ้นก่อนนะครับ คาดว่าขึ้นก่อน และแล้วนะครับ มันก็เป็นไปตามคาดนะขึ้นไปเยอะอยู่นะฮะ นะไม่ต้องตกใจนะครับ การขึ้นไปเยอะนะครับ มันก็ขึ้นไปหา base นะครับ ตรงนี้อ่าเพราะฉะนั้นก็คือเดี๋ยวถ้ามันจะไปต่อเนี่ยก็คือไปต่อไม่ไม่น่าจะมากกว่านี้แล้วนะครับนะตรงนี้นะครับเป็น pattern ใหญ่นะครับก็คือ Rally Base Drop นะครับ อ่านะฮะก็คือจังหวะนี้ถ้าเกิดเราเข้านะครับ เราเข้า sell ตอนนี้นะครับ สมมตินะครับ มาขึ้นมาถึงนี้ก็ประมาณ สองพัน จุดนะครับ ทีนี้หลักการหลักการเทรดเนี่ยนะครับ เราต้องกระจาย order trade นะครับ นะกระจาย order trade ถ้าเกิดว่าเราใช้หลอดใหญ่เนี่ยนะครับ เวลามันขยับขึ้นไปเนี่ยฮะเกิดการผันผวนนะครับ มากกว่า สองพัน จุดเนี่ยนะครับ มีโอกาสหลังพอร์ตสูง ดังนั้นนะครับ เราจำเป็นจะต้องกระจาย order trade นะครับนะฮะโอเค เราไปดู เจ เอช สี่ ครับ <coughs> นะฐานล่างก็ปรับทรงขึ้นแหละนะครับ เมื่อเรามอง buy นะฮะ ก็ ตอนนี้กำลังสร้างเป็น pattern นะฮะ Rally Base นะฮะ Rally Base Rally อยู่ดูซิว่ามันจะ Rally ขึ้นไปสักเท่าไหร่นะครับเนาะ ทีนี้ก็ไปดู เอช หนึ่ง นะครับ เอช หนึ่ง นะครับก็เทรนยังไม่ confirm แต่ว่าราคามีแรงซื้อเยอะนะครับนะฮะ นะเพราะว่า Golden Cross เนี่ยยังไม่ยังไม่ ยังไม่ยังไม่เกิดนะโอเคเนาะ อ่ะทีนี้ก็วันนี้นะครับเราก็ หาจุดเข้า sell นะครับ เนื่องด้วยนะครับเนื่องด้วยนะครับ ใน time frame เอช สี่ นะครับจะเห็นว่า Sto เนี่ยค่อนข้าง overbought พอสมควรนะครับมาก ๆ เลยนะครับนะ นะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเรา buy ตอนนี้นะครับนะกังวลว่าพี่น้องจะติดดอยนะครับ ก็ขออนุญาตแบ่งปันวันนี้หาจังหวะเข้า sell นะครับผมเนาะโอเคขอให้ขอให้ท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับผม